ขบวน 258 กำลังจะผ่านเครื่องกั้นบ้านโป่งใหม่นะครับ ตอนนี้ พนักงานที่ทำหน้าที่ควบคุมเครื่องกั้นนะครับ ก็ไปสังเกตรถอยู่ ว่าเข้ามาได้ระยะหรือยังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอินเตอร์คอมกับวิทยุสื่อสารนะครับ แจ้ง จุดที่รถผ่านมาให้ เจ้าหน้าที่ประจำเครื่องกั้นรับทราบก่อน ทางนี้นั้นถึงเวลากั้นจริงก็ ต้องพึ่งสายตาอีกทีนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้ หัวรถจักรนะครับต้องทาหน้าเหลืองและแม้จะไปกลางวันนะครับ ก็ต้อง เปิดเฮดไลท์เป็นระยะระยะนะครับ เพราะในระหว่างที่รถวิ่งก็ จะมีเจ้าหน้าที่ ที่ช่องใช้การสังเกต ในการทำงานด้วย ตรงจุดนี้นะครับแม้จะมีการสร้างสะพานต่างระดับ แต่ก็ยังคงมีถนนด้านล่าง เนื่องจากก็ตรงจุดนี้นะครับมันชิดเมือง ก็ต้องใช้เป็นจุดเข้าออกเมืองนะครับเลยยังปิดจุดตัดข้างล่างไม่ได้ แต่ก็ช่วยเรื่องการจราจรได้เยอะครับ สังเกตนะขนาดมีสะพานแล้วก็ยัง มีการจราจรด้านล่างหนาแน่น ซึ่งอันที่จริงข้างบนนี่ก็หนาแน่นกว่าข้างด้านล่างครับ ด้านบนก็จะเป็นรถเส้นทางหลักที่ไป เมืองกาญนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นรถที่ผ่านเข้าออกในบ้านโป่ง เป็นหลักนะฮะ <coughs> นี่เริ่มเอาเครื่องกั้นลงนะฮะ